มี เพื่อที่สามีจะเอาใช้งาน
อ๋อโอเคเพราะมันออกจากเมืองมาน้อยเดียวเอง
อื ม
สวยมาก
มีเฉพาะที่เมือง
อ๋อมันเป็นทาง
เมืองน่าน
เมืองน่าน เวียงสา
ได้ได้ เจ้า
อืม สวย
ชอบสีม่วง
ไม่น่าเชื่อเนาะเมื่อก่อนเป็นลานโล่งตรงเนี้ย
นะฮะ
ตรงนี้เป็นลานโล่งนะเมื่อก่อนนะ
ม้าใช่ไหม
หลังม้า
อ่า
หลังม้าหลังช้าง
อันนี้คือแล้วแต่ต้องเป็นระดับเจ้านายนะถึงจะใส่เสื้อแบบนี้
ถึงได้ต้องมี
ใช่
เนี่ยเหรอ
อันนี้เป็นภาพ ของนาคเนี่ยไว้ใช้บวชบวชนาคเหมือนกันเป็นผ้าเอวนะ
เสื้อยันทั้งตัวเลย
เสื้อยัน
โอ
เสื้อยันนี่จะมีสองนัยยะคือในยะของคงกระพันชาตรี
้ อืมค่ะ
กับเมตตามหานิยม
อ่า
ใช่ครับ ผ้าห่อคัมภีร์อันนี้ดูนี่อันนี้อ่ะ มีโชคดีมากเลยที่มีหลักฐานอยู่ คนทำนี่ชื่อคุณแม่ทองอยู่ ทำเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง
อืม
ปีนี้หกหกห้า
โอ้
โอ
หนึ่งร้อยสามปี
้
ร้อยก็สามปี
โอ้ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
เนี่ย อันนี้ครับคุณแม่ทองอยู่อันนี้เป็นเงินแท้นะครับเนี่ย
นะครับอ๋อ
เขาระบุชื่อด้วย
ใช
โอ้
่
อ๋อ
เป็นเงินแท้ด้วย
ใช่คุณแม่ทองอยู่
เป็นเส้นเงินเลย
คือคือคนที่ทำนี่หลายคนเลยจะมีชื่อติดอยู่ในทั้งหมอนทั้งอะไรพวกนี้คือเขาจะทำเพื่อเป็นพุทธบูชาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็อันเนี้ยค่ะที่เสื้อที่ไปยันอักขระพวกเนี้ยคือผู้ชายใส่ผู้หญิงใส่ได้ไหม
ครับ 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 ผู้ผู้ชายใส่ครับผู้ชายใส่
ผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ต้องผู้ชายเท่านั้นครับใส่เวลาเขาออกรบนะสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
นะฮะ
แต่เวลาใครได้ลูกผู้ชายเพิ่นใส่เสื้อยัน
ครับ
อ๋อเหรอ
ถ้าโซนนี้จะเป็นน่านทั้งหมดนี่
อืม
เสื้อลูกแก้วนี่ก็เป็นของเจ้าฟ้า
อันนี้นะครับ
เจ้า
อ๋ออันนี้ห้องเสื้อลูกแก้ว
เจ้าเสื้อติดเปิดบวชเนี่ย
ที่
บวชลูกแก้วสมัยก่อนแล้วเนาะ
บวชลูกแก้วเอ่อตีขี่บนหลังม้าเนาะ
เจ้า อันนี้เป็นยันเป็นยันนี่เป็นแบบ เขาเรียกว่ายัน
อืม
เมตตามหานิยมไปแอวสาว
อันนี้เหรอครับ
เจ้ากล้าขายอย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อ เมตตามหานิยม
เจ้าเป็นนาคเกี้ยว
อันนู้นนะครับ
เป็นยันของคู่เป็นยันอย่างกะมีเนี่ยอันนี้ยันของคู่
อ๋อ
สามีภรรยาแต่งงานกัน อ่าอยู่ในศีลอ่าช่วยกันทำมาหากินเหมือนไก่
อ๋อ ครับ
อ่าคุณจะมีโชคลาภเหมือนจิ้งจกสองหาง ถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมชีวิตคุณก็เจริญรุ่งเรือง
อืม อื
ค่ะ
ม
มีที่มา
โอ้
เป็นเรื่องเล่าของคนไทยลื้อนะ
อันนี้เป็นเครื่องเงิน เครื่องเงิน
อันนี้คือเงิน <laughs> เป็นปิ่นพวกปิ่นพวกกำไรอะไรเงี้ยครับ
อันนี้อันนี้นานแล้วใช่ไหมคะ
ของเก่าหมดเลยครับเป็นร้อยร้อยปีหมดแล้วครับ
อ๋อ โอ
ของของใหม่ไม่มีครับ
้
เก็บเก็บมา
นี่นะครับ
ของของน่านเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้นก็คือนางจกจกวิเศษเมืองน่าน สมัยอ่าตรงตีอ่าอันนี้เนี่ยผืนเนี่ย
พวกนี้นะครับ
ค่ะ จกวิเศษเมืองน่าน
อืม
เป็นหนึ่งในนางพญาผ้าสิ้น
ครับ อืม
ของน่านก็ขึ้นชื่อแล้วอ่ะ <laughs> ก็ อยู่ในผนังวัดภูมินทร์
อืม
อ่าที่นานนานคำผันเป็นคนวาดอ่ะ
ครับ
เมืองน่านก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
โอ้ วันนี้เดี๋ยวจะไป ปฏิวัติภูมินทร์นั่นแหละครับ
ค่ะ วัดภูมินทร์
เออจะมีภาพวาดนั่นเนาะที่ว่านะ
เจ้า
บ่เคยมากำเตือนานครับ
อันนี้ปีลูกไหนมาเจ้า
บ่เคยมา จากเชียงใหม่กันครับ
แล้วก็ข้อสำคัญนะครับเย็บมือทั้งหมด
อันนี้อันนี้เมือง
พันหกร้อยบาทอันนี้คือลูกให้ราคาแบบ
เมืองเมืองน่านจะต้องสีม่วง
เนี่ย
ราคาโควิดนี่เหลือปันเดียว
ครับ เออ
อืม
ปันหกนี่คือราคาแบบที่สุดเลยบอกคุณฟังครับเนี่ย
ก็ตัวเองการบินไทยอะตัวเองต้องสีนี้แหละ
โอ้ยสวย สวยมากงามมากเลยค่ะ
งาม งานเย็บมือทั้งหมดครับ
งามมากเลยอ่ะ
อันนั้นก็ก็รีเมคจากของเก่าที่พี่จับอ่ะอันนั้นคือของเก่าอยู่ข้างในเขาเรียกว่าสิ้นน้ำปลาซักผ้า
สีม่วงเปิงเลยไหน
งามบอกเลยว่านี่นาเก็บครับ
ใส่ห้องเป็น
ของเก่ามีแบบนี้เลยครับ
ใส่ห้องทำ
เขาเรียกว่าสิ้นสิ้นดอดหรือสิ้นซ้อนข้างในคนจะนิยมเอาผ้าฝ้ายไปข้างใน
มีที่นี่ที่เดียวที่ทำ
ร้านกาแฟอยู่โซนโน้นนะคะมีสุขภาพ
ครับ อันนี้สวยบอกเลยครับผมชอบมากเลยที่ ขาวเนี่ยคือเป็นการต่ออายุของคนสวมใส่
เออ
ตามเคล็ด ผ้าโบราณ
แล้วที่ใส่จะลดความสวยลงหมดเลย
ใส่ได้ครับเหลือเฟือครับ
มันต้องตกอีเลยก่อนคะแล้วต้องมีต้องมีใส่น้ำเลยเนาะ
ครับ จ้างครับใส่ห้างเส้นละ
เออน้ำในใส่มาลำกับ
ที่สอง
เอ่อ
สองเส้นสองร้อย
อันนี้นะ
ขายอย่าง
ต้องภาพไปซื้อในเพจแต่ต้องราคาจะสูงกว่านี้เพราะว่าอันนี้ได้เป็น
สวย เป็นงานหัตถกรรม ก็เพื่อนๆเวลาจะเข้าไปจังหวัดน่านครับอีก สิบ สิบกิโลสิบห้าโล อำเภอเวียงสา จอดรถทางซ้ายมือแต่ต้องเดินข้ามถนน ครับ หรือไม่ก็ยูเทิร์นมานะครับ มีงานหัตถกรรม เยอะแยะเยอะครับ ราคาก็พอ สมกับคุณภาพฝีมือเขานะ สวย สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้อันนี้ในร้าน <laughs> ครับ บรรยากาศในร้าน สักเดี๋ยวเราก็จะเข้าตัวจังหวัดน่าน ครับ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟเขานะครับ หอมหอมกลิ่นหอมมาแต่ไกลเลย ตรงนู้นนะครับร้านกาแฟ หอมเดี๋ยวตามกลิ่นไปก่อนเดี๋ยวมาเขาน่าจะมาแวะ กินกาแฟเขา แต่ดูแล้วน่าจะ อร่อย อันนั้นก็เป็นที่นั่งนะครับมานั่ง อ๋ออันนี้เขตเป็นเขตอำเภอเมืองจังหวัดน่านแล้วฮะ
บากบากบากเขา
เอ่ออันนี้เป็นรางให้อาหารหมูสมัยก่อนนะครับของคนสมัยก่อนที่เลี้ยงหมูเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ผมยังทันเลี้ยงอย่างนี้ครับยังทันเลี้ยง นี่
อ่าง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 เมืองเก่าเนี่ย ด้านข้างมา
อ๋อ อ๋อนี่เขาพามา
อืมมันมันรุดไงมันแตกไง
อ๋อครับครับครับ
ก็เหมือนไอ้ตัวพุ่นอะ
อ๋อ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 เมี่ยง
ถังเมี่ยงอะ ถังใบเมี่ยงแต่ก่อนอะ
ครับ เมี่ยงสมัยก่อนทางเหนืออ๋อที่หมักเมี่ยง เมี่ยงก็คือใบชา คนภาคกลางก็เรียกใบชาแต่ภาษาเหนือเรียกเมี่ยงอันนี้มันเป็น เขาเจาะเขาเจาะแล้วก็ เอาเมี่ยงใส่ลงไปใบเมี่ยงใส่ไปหมักหมักพอได้ที่ก็ พร้อมกับของใหม่ที่นึ่ง ที่นึ่งแล้วก็สุกแล้วก็ เอาใส่ไปอุ่น แล้วเราก็จะกินข้าวเก่าก่อนนะครับ สมัยก่อนเป็นเด็กอย่างนี้แหละ กัวเข้านะครับ ภาษาเหนือเรียกกัวเข้า แต่หลายท้องที่อาจจะเรียกไปคนละอย่างนะครับแต่ที่พะเยาจะเรียกอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นที่ คล้องคอควายนะครับเวลาไถนา ใช้ใช้บังคับนะครับแล้วก็จะมีเชือกอยู่สองด้านตรงนี้ เชือกสองด้าน นี่ก็จะเป็นรูป รูปคอควายนะครับสวมไปปุ๊บมีเชือกเชือกแล้วก็ลังมาดึงดึงมาให้คนดึง ตอนทำงาน อืมตรงนู้นก็มีครับ ที่ไหนในร้านเนี่ยเหรอ จัดไปอันนี้ก็นางรำนะครับ
นะ <laughs> สี่ร้อยเหรอ
ก็มาแค่หนึ่งเดียวอ่ะ <laughs> เอาจริงๆคือหนึ่งเดียว
ไว้ให้คุณป้าลดให้อีกหน่อยได้ไหม
ก็ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้แล้ว
อันนี้ค่าแรงเย็บกับค่าผ้าเท่านั้น
<laughs>
ไม่ได้บวกกำไรปกติถ้าขายกำไรแปดร้อยเลยนะ
อืมเนี่ยนะโอ้
แต่ว่าคือมันเหมือนกับมาแขวนไว้ก็เฉยๆ
สวย
อันนี้ก็ยังสามร้อยห้าสิบแล้วอ่ะ แต่ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
อืม
เนี่ย แต่ว่าอันนี้คือเป็นงานปักมือไง แต่อันนี้ก็เห็นไหมต่างกันแค่ห้าสิบบาท
อืม ครับ
ใช่
เอานะลูกเอาอันนี้เหรอโอเค